ตอนแรกหนูเป็นผู้ชายก่อน แต่งตัว boy ๆเหมือนคุณพี่นี่แหละ หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ แต่ก่อนหนูต้องแอบแม่แต่งตัวด้วยคุณพี่ <laughs> ขึ้นรถมาก็ต้องเอาเสื้อผ้าก็ไปขโมยชุดย่าตามมันคอนึกถึงความหลังความตรากตรำนะคุณพี่ พอจบปี4ปั๊บหนูก็ไปเกณฑ์ทหารก่อนคุณพี่ หนูได้ใบดำแล้วหนูก็เลยกลับมาขายของ ขายของได้ประมาณ 4-5 เดือนคุณพี่ โควิดทำร้ายคุณพี่จบเศร้า ตอนที่มีโควิดทำบริษัทมันไม่ใช่ตัวเองรู้สึกว่ามันน่าเบื่อจำเจซ้ำซากก่อนที่หนูจะลาออกมาหนูก็มาขายทุกวันพุธเหมือนเดิมเพื่อที่จะกลับมาเรียกลูกค้า1เดือน31วันหนูทำงานครบทุกวันไม่มีวันหยุดเลยหนูชอบคุณพี่หนู I love มุ่งทางนี้อย่างเดียวขายยำจุดเด่นเหรอหนูว่าหนูให้ชิมทุกคนอ่ะคุณพี่คนมันไม่ได้ชอบเหมือนกันอยู่แล้วอะเราต้องจำลูกค้าให้ได้ว่าลูกค้าชอบกินแบบไหนไม่ชอบกินแบบไหนคุณพี่หนูก็อยากดูแลลูกค้าแบบว่าเหมือนพี่น้องอ่ะคุณพี่หนูไม่ได้คิดว่าหนูแค่อยากได้เงินพี่หนูไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะวันนี้เขาอยากกินยำแต่เขาต้องได้กินยำที่ถูกแล้วก็อร่อยแค่นั้น สวัสดีค่ะชื่อน้องต้นกล้าค่ะจากร้านยำน้ำแตกมศวประสาทรักค่ะจุดเริ่มต้นก็คือหนูมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอยู่ปี3เป็นวิชาเรียนก่อนคุณพี่กลุ่มหนูมี10คนหาเงินให้ได้3เดือนนะ50,000แล้วตอนนั้นนะยำมันบูมมากหนูก็เลยเลือกที่จะมาขายยำคือหนูเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคิดทรงคิดสูตรก็หนูเองพอเริ่มมาขายยำปี3มาเรียนจบแล้วก็คือเพื่อนๆคือเลิกกันไปหมดแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครอยากทำแต่หนูมองว่ามันเป็นธุรกิจหนูสามารถหาอาชีพเสริมได้ระหว่างเรียนอะไรอย่างเงี้ยขอจากคุณแม่ว่าคุณแม่หนูขอมาขายของด้วยได้ไหมหนูก็มาขายวันที่ไม่มีเรียนก็คือวันพุธอย่างเดียวเพราะหนูอยากได้เงินขายดีสิคุณพี่แม่ๆเขาก็จะแบบเมตตาเขาก็จะเดินมาช่วยหนูซื้อเขาสงสารหนูหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะตอนนั้นน่ะใส่ชุดนักเรียนด้วยไงคุณพี่ตอนนั้นนะเขาก็อุ้ยเด็กๆมาหารายได้เสริมต้องช่วยอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ย พอจบปี4ปั๊บหนูก็ไปเกณฑ์ทหารก่อนคุณพี่จับใบดำใบแดงก่อนตั้งจิตตั้งใจแล้วว่าถ้าหนูได้ใบดำปั๊บอาทิตย์นึงหนูต้องมาขายของเลยหนูได้ใบดำแล้วหนูก็เลยกลับมาขายของขายของได้ประมาณ 4-5 เดือนคุณพี่โควิดทำร้ายคุณพี่โควิดรับประทานจบเศร้าตอนที่มีโควิดทำบริษัทขนส่งคุณพี่แล้วส่งพัสดุอะไรอย่างงี้ไปเรียนรู้ระบบมามันไม่ใช่ตัวเองรู้สึกว่ามันน่าเบื่อจำเจซ้ำซากก่อนที่หนูจะลาออกมาหนูก็มาขายทุกวันพุธเหมือนเดิม2เดือนเต็มๆเพื่อที่จะกลับมาเรียกลูกค้าแล้วก็แจ้งลูกค้าว่าเดี๋ยวหนูจะกลับมาขายเต็มตัวแล้วนะหนูก็คือทำงาน1เดือน31วันหนูทำงานครบทุกวันไม่มีวันหยุดเลยวันไหนวันหยุดก็มาขายของมันหยุดไม่ได้หนูก็ลาป่วยลาพักร้อนลาอะไรอย่างเงี้ยแอบบอกว่า แม่หนูปวดท้องแต่เรื่องของเรื่องคือมายืนขายของอยู่หนูชอบคุณพี่หนู I love มุ่งทางนี้อย่างเดียวขายยำ จุดเด่นเหรอหนูว่าหนูให้ชิมทุกคนอ่ะคุณพี่คนมันไม่ได้ชอบเหมือนกันอยู่แล้วอะหนูต้องจำลูกค้าให้ได้นะคนนี้ไม่กินเผ็ดเลยคนนี้ต้องใส่ไข่เค็มต้องใส่แคบหมูต้องใส่จะกินกี่รับก็ต้องใส่เราต้องจำลูกค้าให้ได้ว่าลูกค้าชอบกินแบบไหนไม่ชอบกินแบบไหนราคาเริ่มต้นที่35 บาทสูงสุดอยู่ที่120 บาทไหลบัวเส้นแก้วมะม่วงข้าวโพดมาม่าวุ้นเส้นเส้นเล็กแล้วก็เซี่ยงไฮ้คุณพี่มีทั้งหมด8อย่างที่เป็นเมนหลักๆ ตอนแรกหนูเป็นผู้ชายก่อน แต่งตัว boy ๆเหมือนคุณพี่นี่แหละ หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะแต่ก่อนหนูต้องแอบแม่แต่งตัวด้วยคุณพี่ <laughs> คือแม่ไม่ชอบให้แต่งตัวออกจากบ้าน เรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยนะ ต้องเก็บเป็นความลับเลยนะคุณพี่ ก็ไปขโมยชุดย่า เพราะว่าชุดย่าแต่ก่อนย่าเป็นคุณครู มันไม่มีชุดไหนแล้วไงคุณพี่ แล้วหนูอยากเด่น อยากเป็นดาวจรัสฟ้านะตอนนั้นนะหนูก็ต้องหาชุดก่อน ตรงนี้สาวๆหนุ่มๆหมด ฉันต้องเด่น ต้องสู้ แม่รู้แล้วแม่มายอมรับได้ตอนที่หนูได้ไปออกรายการ แม่คือ open เลย หลังจากนั้นหนูก็ไม่เคยแต่งชุดผู้ชายออกจากบ้านอีกเลย เสื้อผ้าหนูก็เริ่มเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยวขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันให้มันทันสมัยหนูก็สวยทุกวันนี้ เพราะเราก็ลูกพญานะคะ
มีลูกค้ามาจีบเราไหม
วีพี่พูดได้เหรอเรื่องเนี้ยก็มีบ้างแบบ
หรือว่าเราเคยมีแถมให้ฟรีไหม
วีพี่ แล้วคนอื่นจะรู้สึกยังไงถ้าเรื่องนี้มันเผยแพร่ออกไป หนูไม่รู้หรอกว่าร้านหนูดังตอนไหน มันไม่ได้ดังนะคุณพี่มันก็ปกตินะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้แบบว่าคนต่อแถวอะไรขนาดนั้นหนูก็คิดว่าหนูก็เป็นร้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่หนูก็อยากดูแลลูกค้าแบบว่าเหมือนพี่น้องอ่ะคุณพี่หนูไม่ได้คิดว่าหนูแค่อยากได้เงินพี่หนูไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะเออวันนี้เขาอยากกินยำแต่เขาต้องได้กินยำที่ถูกแล้วก็อร่อยแค่นั้นฝากร้านด้วยนะคะฝากร้านของน้องต้นกล้าตัวเล็กๆวันนี้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อยู่ที่มศวประตู2นะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันหยุดนะคะแต่เลิกหนูก็ไม่ขายเสาร์อาทิตย์หนูก็ไม่ขายหนูเพราะหนูเป็นยำเลิศหนูขายวันงานราชการนะคะ รีบมาก่อนจะดังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มดังแล้ว